พี่ปอ
น้องเปียโน
มา
มาแล้วค่ะ
แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ปอครับ
น้องเปียโนค่ะ
ปอปาครับ วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
ไปซื้อเค้กให้หมาหมากันค่ะ
ไปซื้อเค้กวันเกิดให้หม่าม้ากันค่ะ
จะ น่ากินแค่ไหน มาม่าจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เย้ นี้เรามาซื้อเค้กให้หม่าม้าที่ร้าน Common Cake
เย้ ไป คิดหนักเลย จะแบบไหนเนี่ย
จะเอาแบบนี้ค่ะมาป้าอยากจะแบบนี้
มีเยอะมาก
เราก็ชอบแนวผลไม้ซะด้วยสิ นี่อันนี้เป็นอะไร เป็นแบบ เอา เอามารวมเป็นเค้กได้
อันนี้เอาก็เป็นช็อกโกแลต
ใช่
ไม่ได้เป็นผลไม้
ค่ะ อ่าอีกอันหนึ่ง
ป๊าป๊าอันนี้อะไร อ่ะป๊าป๊าอันนี้อะไร
อ่า
ป๊าป๊าขาอันนี้อะไรน่ะ
อ่า
ป๊าป๊าอัน
เอาผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ mix fruit
ป๊าป๊าอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ฝอยทอง เค้กใบเตยฝอยทอง
เอาเป็นน้องเลือก
<coughs> ของป้าป้าได้สามอันแล้วนะ
ป๊า
เป็นน้องเลือก
เฮียเฮียก่อน
มาเป็นอันนี้นะ แล้วก็เป็นอันนี้นะ
เฮียก่อน
แล้วก็อะไรนะอัลมอนด์เหรอ อย่าไปเท้ามากนะ เดี๋ยวพังนะ
ดอกไม้ข้างหน้ามันจะตกทับเท้า ระวัง
เออจะให้เฮียเลือก
อันนี้เมลอนนะ
ไม่เป็นน้องเลือกก่อนเลยสามอัน
เค้กส้ม
ให้เฮียเลือกก่อนนะ
อยากเป็นเอาเมลอนไปแล้ว
อีกอันหนึ่งกับสองอัน
เหลืออีกสองอัน เอาอะไรครับ
ชอบชิปทุกคน
คิดหนักนะ คิดหนักนะ พี่ปอน ออกแล้วครับ choc chip two-tone ไปแล้วครับ ก็สตรอเบอรี่ไปแล้ว
อืม
ป๊าป๊าหนูอยากได้เชอรี่แต่ว่าหนูไม่ชอบ
มีแต่เคสใส่ก็ดูอ่ะ
ป๊าป๊า
ไหนนะ อะไรนะ ช็อกหน้า
ฉันหน้านิ่ง
ทำไงนะ ไม่นิ่งเลย อีกสองชิ้นปอ
เหรอ ว้าว
พอแล้ว
นี่
แง่ม
ยำยำยำ
อันนี้นะ
อืม
เรนโบว์โอ้ my god ชุดใหญ่
เออเออ
เคฟเรนโบว์เลย
ชิ้นสุดท้าย
หัวแม่ตลอด
โอเค คิดตัง
เย้
ป๊าป๊าหนูอยากกินอันเนี้ย
ค่ะ
ป๊าแล้วของหวานนอนหนูอยากทำการ์ดอะ
อ่ะ เรียบร้อยครับเราได้เค้กกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์หม่าม้ากัน
เย้ ได้ นี่จะปักให้
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
เป็นมันเป็นเลมอน
เป็นอะไรเมลอนปะ
และอันนี้เป็นช็อกโกแลตชิพ
โอ้คุณไม่ต้องยุ่งไม่ต้อง
โอ้ย
ขอขออันนึงให้น้องอันนึงไม่เป็นไร
ให้น้องปักใกล้ๆลูก ให้น้องปักใกล้ๆให้น้องมีส่วนร่วมหมุนไหมหมุนไหม
แต่ว่าหนู
อืมอืม
หนูปักไกลๆเพราะหนูแขน
หนูหนูอยาก
อืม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 
ยาว
ช็อกช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
คุณจิ้มดิจิ้มเออจิ้มพอเออจิ้มอันเดียวพอมามามาให้เจ๊ทำเถอะ
เป็นเป็นโนก็เจ๊จี้เปียโนแต่เป็นโน
เป็นโนอ่ะเอานี้ค่ะ
จิ้มเอาม้อยก็ได้เป็นโน
อ่ะหนูเอานี้
ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ เตรียมตัว เริ่มปฏิบัติการ
ต้องถือจากข้างในออกมา
ร้อนนะระวังมือครับปอ
อ้าวดับ
จุดใหม่ อุ้ยร้อนด้วย อ่ะปอ ความหวังอยู่ที่ท่านแล้วนะ
หกหรือเปล่า
อย่านะ มันจะช้าดิจะช้ามันจะช้า จะช้า จะช้า ไม่ใช่ เขาไปเจอไปเจอ
ตั้งที่ค่ะ
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you
ปิดไฟได้ยังปิดไฟได้แล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อ้าวอ้าวอ้าวที่คุณเป็นไรที่คุณเป็นไร
ติโกนไปไหนติโกน ติโกนแล้ว
ขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณเป่าไว้คุณเป่าไว้
เป่าอีกรอบไหมเป่าอีกรอบไหม
เป่าไว้ เป่าไว้เป่าไว้เดี๋ยวก็จุดให้เดี๋ยวก็จุดให้ นี่นี่กินนี่น้องแนน
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่าที่คุณเป่าอ่าอ่ายังไม่
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
คุณน้ำลายสายไปเลยคุณน้ำลายสายไปเลยอย่าเรียกกิน
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
แค่นี้พอไหมอ่ะให้น้องเป่าลูก
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เอาเป็นเอาเปล่า
ไม่รู้เปล่า
เป่าเร็วเร็วเร็ววิ่งไปดับเลย
อีกทีนึง
เอ้ย เอาไปเลยเอาไปเลยแล้วแต่เลยไม่ถือไม่ถือ ไม่ถือไม่ติด มีเคฟด้วยนั่นนะใส่ลุงมีเคฟ
ใส่รุ้ง
ฮะ
กินนมใช่ไหม
นมไม่รู้
ดูปาก
ครับแล้วสำหรับวันเกิดหม่าม้าปีนี้พวกเราขอให้
มาม่ามีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอายุยืนไปนานๆนะคะ ขอให้มาม่ารวยๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
เย้
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรและของขวัญในปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและได้รับพรเช่นกันค่ะ
ครับแล้วสำหรับวันเกิดปีนี้พวกเรา ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้